เงื่อนและเชือกนั้นสำคัญไฉนในการกู้ภัยทางสูงด้วยเชือกนะครับ หรือ Technical Rope Rescue อุปกรณ์สำคัญเลยที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเชือกนะครับ เพราะฉะนั้นเชือกจึงมีความสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นหัวใจหลักในการปฏิบัติงาน วันนี้เราจะมาดูกันว่าเชือกแล้วก็เงื่อนที่เรามัดบนเชือกมีความสำคัญขนาดไหน ที่ผมถืออยู่นี้นะครับ เป็นเชือก Dynamic เป็น Dynamic Rope นะครับ ขนาด สิบ มิลลิเมตร ปกติเชือก Dynamic เราก็จะเอาไว้ใช้ทำ lanyard นะครับ หรือว่าสำหรับกีฬาปีนหน้าผาครับ ไว้ปีน lead หรือว่าเป็น Technical Climbing สำหรับการกู้ภัยใน Mountain Rescue หรือว่าเป็น Wilderness Rescue นะครับ อาจจะต้องมีการปีนนำขึ้นไปก่อนนะครับ ทีนี้เชือกที่เราเห็นเนี่ยครับ มันสำคัญยังไง ความแข็งแรงของมันขนาดไหน แล้วถ้าเรามัดเงื่อนบนเชือกแล้ว ความแข็งแรงมันจะลดลงไปขนาดไหน เชือกนะครับ ถ้าเป็นเชือกเปล่าๆเลยนะครับ จะเห็นว่าเชือกอันนี้ไม่มีเงื่อนหรือปมใดๆอยู่บนเชือกนะครับ สมมติสมมุตินะครับว่าเชือกเส้นนี้รับน้ำหนักได้ สิบ กิโลนิวตันนะครับ จริงๆมันรับได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลนิวตันนะครับ แต่อันนี้สมสมมุติเป็นเลขกลมๆ จะได้เข้าใจง่ายๆ สิบ กิโลนิวตันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชือกเปล่าๆที่ไม่มีเงื่อนหรือปมใดๆบนเชือกนะครับ ก็จะรับน้ำหนักรับแรงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือรับแรงได้เต็มที่เลย สิบ กิโลนิวตันนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่มีปมนะครับ หรือมีเงื่อนเรามัดบนเชือกนะครับ อย่างเช่นผมมัด finger eight on the bike ก็จะทำให้เชือกนะครับถูกลดทอนความแข็งแรงลง ซึ่งความแข็งแรงที่ลดลง ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าเชือกเหลือความแข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็มีคนได้ทดสอบไปแล้วนะครับ ทดสอบในแลบโดยการใช้เป็นแบบ pull test นะครับ ก็คือดึงจนเชือกขาด ซึ่งตารางก็จะขึ้นตามที่เห็นนี่ครับว่า Alpine Butterfly Bowline Figure eight นะครับ tensionless นะครับ หรือเงื่อนอื่นๆเนี่ย ความแข็งแรงมัน อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อพูดถึงความแข็งแรงของเชือกแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่จะพูดต่อก็คือความปลอดภัยนะครับของเชือกแล้วก็ของระบบด้วยนะครับ ความปลอดภัยตรงนี้นะครับ อีกชื่อหนึ่งที่เราจะเรียกกันก็คือ safety factor นะครับ หรือค่าเผื่อความปลอดภัยนะครับ safety factor เราจะใช้นะครับในการ ใส่เข้าไปในระบบนะครับ เพื่อป้องกัน เราใช้งานเกินประสิทธิภาพของระบบนะครับ คือไม่ทำให้ระบบมัน overload นะครับ ป้องกันการ overload ของระบบ ระบบจะได้ไม่พังนะครับ ค่าเผื่อตัวแรกนะครับก็คือ design factor design factor จะเป็นเรื่องของผู้ผลิตนะครับ มาจากต้นทางที่เขาจะต้องคำนวณในการผลิตของเขานะครับ เขาก็จะใช้วิธีสามซิกมา นะครับ หรือ สาม เท่าของค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิศวกรรมควบคุมการผลิต วิศวกรรมคุณภาพแล้วนะครับ ก็จะมีกราฟระฆังคว่ำนะครับ จากการเก็บสถิติออกมา แล้วก็ตัดด้านข้างออกด้านละสามเท่าของค่าเบี่ยงเบนนะครับ หรือประมาณ สี่ เท่านะครับของค่ามาตรฐานนะครับ สมมุติว่า เชือกเส้นนี้รับน้ำหนักได้ ห้าสิบ กิโลนิวตันนะครับ Design Factor เมื่อเรา เอา Factor เข้าไปคูณแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ หาร สี่ นะครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ประมาณนะครับ ไม่มีเครื่องคิดเลข ต่อไปก็คือ Safety Factor นะครับ หรือค่าเผื่อความปลอดภัย อันนี้คือสิ่งที่เราจะใช้กันนะครับ Safety Factor จะถูกใช้ในงานทางด้านวิศวกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโยธาหรืองานที่เกี่ยวกับ ความปลอดภัยที่มีชีวิตและทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้อง Safety Factor ตรงนี้นะครับ เราจะใช้อยู่ที่ สิบ เท่า เพราะฉะนั้นถ้าเชือกนี้รับน้ำหนักได้ ห้าสิบ กิโลนิวตัน เราเอา สิบ ไปหาร เมื่อเราใช้งานจริง เราก็จะโหลดน้ำหนักไม่เกิน ห้า กิโลนิวตันนะครับ แต่ ห้า กิโลนิวตันนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ แต่สำหรับงานกู้ภัยนะครับ เราก็อนุโลมนะครับว่า อาจจะไม่ต้องถึงใช้ถึง สิบ เท่าก็ได้ครับ เราก็ลดลงมาเหลือประมาณ ห้า เท่า เพราะฉะนั้น เชือกเส้นนี้ถ้าเราคูณ Safety Factor แบบงานกู้ภัยนะครับ ก็คือ ห้าสิบ หาร ห้า เชือกเส้นนี้ก็จะรับน้ำหนักได้ไม่เกิน สิบ กิโลนิวตัน เมื่อเรานำไปใช้งานกู้ภัย นะครับ มันไม่ใช่หมายความว่าถ้ามันเกิน สิบ กิโลนิวตันแล้วเชือกมันจะพัง เชือกมันจะขาดหรือระบบมันจะพังนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราป้องกันนะครับ ไม่ให้เราใช้งานไปจนถึงเกินขีดจำกัดหรือไปแตะเพดานบนของมันนะครับ ซึ่งบางที เราไม่รู้เราอาจจะใช้จนมันรับสมมติมันรับน้ำหนักแค่ห้าสิบกิโลนะครับเราใช้ไปเลยสี่สิบเก้ากิโลนิวตันเพราะถ้าเกิดมันมีอะไรที่นอกเหนือการควบคุมขึ้นมานะครับอย่างเช่นมีแรงกระชากนะครับหรือเกิดอะไรที่มันนอกเหนือที่เราจะคาดคิด มันจะไม่เหลือช่องว่างนะครับให้เรา แก้ไขใดๆแล้วนะครับเพราะว่ามัน อีกหนึ่งกิโลนิวตันมันก็จะห้าสิบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงใส่ค่าเผื่อความปลอดภัยเข้าไป ให้เราทำงานได้อย่างปลอดภัย มีทริค ในการมัดเชือกนะครับให้ปลอดภัยนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้ประจำนะครับก็คือ D L S นะครับ ตัว D มาจากคำว่า dressing นะครับหรือตกแต่งให้สวยงาม L มาจาก loading นะครับหรือให้น้ำหนัก หรือทำให้มันตึงนะครับ S มาจาก safety นะครับหรือทำให้มันปลอดภัยนะครับผม เมื่อมัดเสร็จแล้วนะครับ สิ่งแรก คือแต่งเงื่อนให้สวยครับ อย่างตัวนี้เป็น figure eight on the bike นะครับก็อย่าให้เชือกมันคอสกันหรือมันตัดกันนะครับ แต่งเงื่อนให้สวยนะครับคือ dressing นะครับ dressing เงื่อนให้สวย ทำไมต้อง dressing เงื่อนให้สวยนะครับอย่างแรกนะครับถ้าเงื่อนมันสวยเป็นระเบียบ เพื่อนเราที่มาทำงานต่อเรานะครับเขาก็จะสามารถตรวจสอบเงื่อนได้ นะครับว่าอ๋อโอเค เงื่อนปลอดภัยนะ นะครับผม ขั้นต่อไปจะเห็นว่าตอนนี้เงื่อนมันยังหลวมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง loading มันนะครับก็คือให้น้ำหนักมันนะครับดึงให้ตึง นะครับ ดึง ทุกเส้นนะครับมี สี่เส้นสี่ทิศทางก็สลับดึงนะครับให้มันตึง ทำไมเราถึงต้องโหลดก่อนที่จะใช้งานนะครับเพื่อที่ เมื่อเราใช้งานจริงแล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่ตึงนะครับมันอาจจะเกิดการกระตุกขึ้นได้นะครับหรือเงื่อนอาจจะเลื่อน เชือกมันอาจจะเลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง loading นะครับให้น้ำหนักมัน ขั้นสุดท้าย safety นะครับ ปลายของมัน ครับ ที่จริงนะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง เก็บ overhang ก็ได้ถ้ามันเหลือเกินสิบเซนนะครับหรือประมาณหนึ่งกำมือ นะครับ อันนี้คือประมาณสองกำมือนะครับที่จริงประมาณหนึ่งกำมือนี่โอเคละ ไม่ต้องเก็บ overhang ก็ได้นะครับแต่ถ้ามันรุงรัง จะเก็บก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้ามันเหลือประมาณสักสิบเซนเกินสิบเซนหรือเกินหนึ่งกำมือนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้